สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ แล้ววันนี้ก็ส่งรถคันนี้นะครับ Triton แต่งเท่ๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวพารู้จักกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับคุณจิราพรเนาะนะครับแล้วก็พี่เอมด้วยนะครับนี่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นไงครับวันนี้ได้รถไปสวยเลยไหมครับ
สวยครับ
สวยค่ะถูกใจ
นะฮะแต่งเท่เลย
ครับผม <laughs> ครับผม
หล่อลั่นๆเลยครับตัวนี้
<laughs> ชอบเลยครับ
ชอบเลยครับวันนี้ได้ไปก็มีตั้งแต่ล้อแม็ก
ครับผม
มีท่อด้วยเนาะ
ก็ครับ
ใส่ดิฟฟี่โอ้โหแสงสีจัดเต็มมาแสงเสียงจัดเต็มเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยว
ครับ สวย
อืม
ไปลองลั่นๆกันดูนิดนึง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำเรื่องก็ไม่ยากมากเนาะนะ
<laughs> ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับช่วยกันเต็มที่นะครับ แล้วก็ ไงฝาก คุณเจียพรกับเอ็มช่วยเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะถ้าออกมิตซูออกกับใครดีครับผมฮะ
ได้
ออกกับเซลล์ก๊อฟครับผมขายได้แน่นอนครับ
ออก เดี๋ยวออกกับเซลล์กอล์ฟเลยนะครับ ก็ทำเรื่องง่ายๆได้รถสวยๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับกับโปรดีแบบนี้นะครับตัดได้จริงนะครับที่นี่นะครับที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ใช่เป็นรีโมทให้สองดอก เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนว่าไฟไอ้ตัวนั้นมันแดงอยู่หรือเปล่า
ครับ
ปิดอันนี้ก่อนก็ได้ครับปิดสวิตช์ก่อน เพราะมันเคยมีคน ผมยังไม่เคยเจอหรอกแต่เขาบอกว่ามีคนกดตัวซี่ไปแล้ว แบตมันหมดไว เขาเลยทำตัวตัดตรงนี้ให้ด้วย เราก็เปิดเลยครับ แล้วมันจะปล่อยไฟออกหมดอ่ะ แล้วก็ไฟค่อยใส่เข้าไปใหม่ให้เต็ม แล้ววัดค่าได้ นี่แล้วก็มา โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับ